สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประกอบอาหารที่มีผักเป็นส่วนประกอบค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักและมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักและมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักและมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักและมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ
ที่ห้าเด็กๆจะได้ทำส้มตำไทยค่ะเด็กๆ เย้ อยากทำกันใช่ไหมคะ นี่ยังไงล่ะคะคือหน้าตาของส้มตำไทย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาถึงอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่สาวๆชื่นชอบเป็นพิเศษค่ะ นั่นก็คือส้มตำนะคะ แต่วันนี้เราจะทำส้มตำไทยกันค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ สิ่งที่คุณผู้ชมต้องเตรียมนะคะ อย่างแรกก็คือมะเขือเทศค่ะ แครอทนะคะ ขูดฝอย น้ำปลา ถั่วฝักยาว มะละกอ ถั่วลิสงคั่วนะคะอันนี้ต้องคั่วใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็พริกค่ะ กระเทียม กุ้งแห้ง มะนาว และน้ำตาลปี๊บค่ะ อย่างแรกนะคะคุณผู้ชมจะต้องเตรียมมะละกอนะคะ โดยการสับนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะฝานนะคะ ทำแบบนี้จนหมดลูกนะคะ แล้วแต่คุณผู้ชมว่าจะทานมากทานน้อยนะคะ หลังจากเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเริ่มการตำเลยนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมนะคะ ตำนะคะ อันนี้อาจจะต้องระวังพริกกระเทียมกระเด็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามือป้องไว้อย่างนี้นะคะ ตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะ พอหยาบๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ถั่วฝักยาวนะคะ เด็ดลงไปประมาณนิ้วครึ่งนะคะ ตำเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็เราจะใส่มะเขือเทศค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ สำหรับส้มตำนะคะ เราจะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ เพราะว่าจะให้ความหวานนะคะ ที่กลมกล่อมนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวนะคะ เราก็จะใส่เปลือกลงไปด้วย ทีนี้เราก็จะผสม เครื่องทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ต้องคลุกจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยเส้นมะละกอค่ะ และแครอทนะคะ นี่ก็ตำให้เข้ากันเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เราจะใส่กุ้งแห้งค่ะ ถั่วลิสงคั่วนะคะ แค่คลุกก็พอนะคะสำหรับขั้นตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟใส่จานเลย นอกเหนือจากเมนูส้มตำไทยนะคะ ทางเว็บไซต์เราก็ยังมีเมนูอื่นๆนะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถนำไปทำได้ที่บ้านนะคะ คลิกไปดูได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี นะคะ แค่นี้นะคะง่ายมากๆนะคะ เราก็ตกแต่งจานนะคะ ด้วยถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็กะหล่ำนะคะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส้มตำไทยค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เมนูส้มตำไทยของเรานะคะ มีผักเป็นส่วนประกอบมากมายเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของผักค่ะ
ประโยชน์ของผัก ผักอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และใยอาหาร ช่วยเสริมสร้างควบคุมระบบการทำงานของร่างกาย อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความต้านทานโรคหวัดเจ็บคอ ภูมิแพ้ และยังช่วยทำให้ผิวพรรณเต่งตึงสดใสอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังช่วยเม็ดเลือดแดงต่อสู้กับเชื้อโรค เป็นแผลหายเร็ว และยังช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย โทษของผัก ผักบางชนิดเราไม่ควรรับประทานแบบดิบๆ เนื่องจากอาจจะเกิดอาการท้องอืดหรือแน่นท้อง นอกจากนี้ในผักยังมีเชื้อโรคหรือสารเคมีของยาฆ่าแมลง ควรล้างทำความสะอาดผ่านน้ำให้สะอาด ก่อนนำมาทำอาหารและรับประทานอยู่เสมอ
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้ในหน่วยผัก การประกอบอาหารที่ทำมาจากผักต่างๆนะคะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่เข้าครัวประกอบอาหารที่มีผักเป็นส่วนประกอบนะคะ เด็กๆอย่าลืมรับประทานผักกันนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ